สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะเนี่ยที่เราจะผ่านไปไม่ได้ถามว่าเรื่องอะไรจ้าก็คือเรื่องที่ชัชชาติชนะแลนสไลด์ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้นะเนี่ยได้มีประชาชนหลายกลุ่มนะครับท่านได้ถามถึงเฮ้ยคุณสุเทพหายไปไหนนะเนี่ยคุณนกสินใจอะไรนะหายไปไหนนะเนี่ยหลังจากที่ก่อนการเลือกตั้งนั้น บอกว่านะครับท่านผู้ชมมติลอดช่องสลิ่มอะไรนี้ต้องเทคะแนนให้ชัชชาติอย่างงู้นอย่างเอ๊ะไม่ใช่ให้สกลทีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายตอนนี้ก็ยังไม่ปรากฏบวกบาลนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปส่วนตอนนี้กปปสนะครับท่านผู้ชมโดยสาธิตวงหนองเตยก็ได้ออกมาอ้างไม่รู้ว่ากปปสชุมนุมจะเป็นชนวนเหตุให้เกิดการยึดอำนาจนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้อีแหลงผือดีก็เป็นที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยอดีตกปปสหรือจะยังเป็นกปปสอยู่นั้นไม่แน่ใจโดยสาธิตอ้างไม่รู้จะเกิดการยึดอำนาจหลังกปปสชุมนุมลั่นอย่าโทษกปปสเป็นชนวนทักษิณยิ่งลักษณ์เพื่อไทยก็มีส่วนยืนยันการชุมนุมครั้งนั้นเป็นการต่อสู้ที่ถูกต้องนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงภูมิใจอย่างไม่หยุดไม่ยั้งกันเลยทีเดียวแต่ก็ต้อง let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมมันไม่ใช่สาเหตุที่ผมจะมาแถลงวันนี้แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านไอ้ที่มาวันนี้แน่นอนอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโดยตอนแรกนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผลการเลือกตั้งออกมานะเนี่ยหมอวรงค์ก็ออกมาขอบคุณไว้เฮ้ยถามว่าขอบคุณชัชชาติเหรอจ๊ะบอกไม่ใช่แต่ว่าขอบคุณประชาชนนะเนี่ยที่สั่งสอน3 ป.อะไรนั้นนะครับท่านผู้ชมผมได้ยินแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะหมอวรงค์เปลี่ยนไปก็โดนเอปรินาชะหมอวรงค์เนี่ยเปลี่ยนสีเร็วอย่างไม่หยุดยั้งเลยนะเนี่ยเตือนความจำ3 ป.มีวันนี้เพราะใครเป่าเข้ามานะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากนั้นไม่นานครับท่านวรงค์ตอนนี้ทุบโต๊ะแล้วนะครับท่านผู้ชมถามว่าทุบโต๊ะอะไรจ๊ะทุบโต๊ะข่าวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับท่านแต่อันนี้หมอวรงค์ทุบโต๊ะไว้เฮ้ยหลังจากเลือกตั้งที่ใดนั้นก็ชนะนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไปให้คนอื่นทุบโต๊ะขอให้ลุงตู่เลิกเกรงใจลุงป้อมให้หันมาเกรงใจประชาชนแทนครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับท่านผู้ชมที่เรียกลุงตู่ลุงป้อมนั้นเนี่ยเพราะนี้เขาเขียนเข้ามาก็ไม่รู้อีแหลงพือโดยมีบางพวกพยายามจะโยงว่าการเลือกตั้งกทมรอบนี้ที่เกิดแลนสไลด์ของผู้ชนะแล้วไปโยง8ปีที่ผ่านมาว่าเป็นการพ่ายแพ้ของรัฐประหารผมนี่คิดว่าคนโยงมีเจตนาแต่ผิดครับเพราะเหตุการณ์เมื่อ8ปีก่อนเราโชคไม่ดีที่มีรัฐบาลพลเรือนที่ทั้งจุดๆอะไรต่างๆนานา เลวร้ายกว่าการรัฐประหารของประชาชนอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้อีแหลงผือดีครับท่านโดยว่าลงแน่ขอให้ตู่เนี่ยเลิกเกรงใจป้อมด้วยเฮ้ยหันมาเกรงใจประชาชนนำประเทศไปในทิศทางที่ควรจะเป็นตรงไหนวะมันไม่รู้ไปทางไหนนะครับท่านผู้ชมไปที่ควรจะเป็นนี้โดยไม่ใช่ไปในทิศทางที่ป้อมอยากให้เป็นไม่นานคะแนนนิยมท่านจะดีกลับมาแน่นอนอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเฮ้ยประยุทธ์อย่ายิ้มนะเนี่ยพลเอกประวิตรของผมก็อย่าเพิ่งสะดุดล้มอีกนะเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ไปเลือกตั้งแล้วก็สะดุดเล็กน้อยถึงปานกลางนั้นประชาชนแห่ลุ้นนะครับท่านผู้ชมทำไมไม่อีนั้นไปกว่านี้อะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าอย่านะ เดี๋ยวมันจะดีหรือมันจะไม่ดีนะก็ let it be ข้ามไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมายินดีจากหมอวรงค์ครับท่านยินดีชัชชาติชนะขอบคุณคนกรุงเทพสั่งสอน3ปแนะปรับปรุงตัวก่อนสลายนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่านี่อันนี้ดีนะเนี่ยว่ายังเป็นผู้ว่ากทม ถ้าเกิดเป็นนายกรัฐมนตรีหมอวรงค์จะเป็นอย่างไรนั้นก็ let it be ข้ามมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอีแหลงผือตอนนี้โดยนายจุลินทร์ก็ดีใจไม่หยุดหย่อนเว้ยเฮ้ยประชาธิปัตย์ไม่สูญพันธุ์สนามกรุงเทพแล้วก็ยังโวผู้สมัครเข้าวินอันดับ2นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเฮ้ยพรรคประชาธิปัตย์นะเนี่ยเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคดีกว่าหรือเปล่านะเนี่ยเอาเอสุชาชวีขึ้นมาเป็นหัวหน้าเผ่านั้นเฮ้ยหัวหน้าพรรคนั้นก็น่าจะดีกว่านี้หรือจะไม่ดีกว่านี้นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจตอนนี้ข่าวหายไปเลยเว้ยเฮ้ยโดยมันมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมถามว่าใครมาจ้าบอกเอปรินาโผล่หัวกระบาลแล้วครับท่านหลังจากที่การเลือกตั้งซ่อมรอบที่แล้วนั้นสจเสงแห่งประชาธิปัตย์ได้คะแนนเสียงชนะนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยก็ส่งผลให้เอปรินาอาจจะเกิดปรากฏการณ์คาราคาซังนะครับท่านผู้ชมโดยปรินาเผยเหตุประชาธิปัตย์แพ้ยับเนี่ยบอกจุลินลาออกรัฐมนตรีจะได้คะแนน2ล้านคะแนนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นเพราะอะไรนะเนี่ยหลังจากที่ผมเห็นคนเลือกอะไรวะเนี่ยที่ราชบุรีนะครับท่านผู้ชมตอนแรกก็เห็นใจเอปรินาเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ว่าหลังๆมานี่เริ่มจะเลิกกันอย่างไม่หยุดหย่อนแล้วนะครับท่านก็ไม่รู้จะทำอย่างไรโดยเอปรินาเผยเหตุบชปพ่ายเนี่ยบอกจุลินลาออกรัฐมนตรีพาณิชย์ครั้งหน้าเลือกตั้งผู้ว่ากทมจะได้2ล้านคะแนนลั่นยาวดีใส่ตัวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่รู้ว่าหมายถึงตัวมันเองหรือเปล่าวะเนี่ยอย่าเอาดีใส่ตัวหาหมอถึงใครวะเนี่ยอ๋อไม่แน่ใจฝากบอกหัวหน้าประชาธิปัตย์รีบลาออกด่วนอะไรประมาณนี้ไม่งั้นจะได้2ล้านคะแนนนะเนี่ยถ้าลาออกอันนี้ไม่รวมข่าวเช้านะที่พออะไรของมันวะประชาชนหลุดรู้อยู่แล้วค่ะก็เป็นว่าข้ามผ่านไปดีกว่านะครับท่านผู้ชมพูดไป2ไพเบี้ยนิ่งเสียกำลึงทองแต่ที่แน่ๆอันนี้นะครับท่านผู้ชมมีอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวก็ต้องโชว์ให้ท่านดูก่อนหมอว่าลงทุบโต๊ะนะเนี่ย บอกว่าตู่ป้อมเนี่ยเลิกเกรงใจป้อมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องน่าติดตามเว้ยเฮ้ยโดยถ้าเกิดหมอว่าลงมานะเนี่ยอาจจะมีโคชโยธีติดมาด้วยหรือเปล่านั้นไม่มีเขียนในข่าวนะครับท่านผู้ชมแต่เลือกตั้งที่ใดนั้นก็ยังคงเป็นผู้ชนะแต่ชนะที่ว่านั้นกลับกลายเป็นคนอื่นได้นะครับท่านผู้ชมก็ต้อง let it be ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้หลังจากที่ประชาธิปัตย์จะเป็นอย่างไรนั้นสุดแท้แต่เว้ยเฮ้ยเสรีวงษ์มณฑาก็ขอบคุณเอสุชัชวีช่วยกู้หน้าสลิมแล้วก็อย่าน้อยใจนะเอสุชัชวีที่สลิมต้องอะไรวะเทคะแนนเสียงไปอีกทางหนึ่งนี่อย่าน้อยใจนะพร้อมกับขอบคุณไม่หยุดยั้งช่วยกู้หน้าสลิมนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้อีแหลงพือแต่อันนี้ได้แหลงแน่นอนเว้ยเฮ้ยโดยนายปินนะครับท่านผู้ชมกับปัญหาเรื้อราคารากระสังตอนนี้เดินหน้านิ่งรับข้อหาอาณานะครับท่านผู้ชมจุดๆคดีที่8ตำรวจส่งฝากขังศาลค้านประกันตัวครับท่านเดินหน้านิ่งนะครับท่านผู้ชมขึ้นสน.ลุมพินีแต่ตอนนี้ศาลให้ประกันปินคดีที่8อาจุดๆนะครับท่านผู้ชมตีราคาประกัน 100,000 บาทก็เป็นคดีที่8ไปแล้วครับท่าน ยังตามเพิ่มมาอย่างไม่หยุดยั้งหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มีการถามหาอย่างไม่หยุดหย่อนเลยนะเนี่ยถามหาใครจ้าหนูบอกหานกสินใจหายไปไหนตอนนี้นะเนี่ยหลังจากที่นกสินใจได้โพสต์ไอจีแม้เป็นคนนนทบุรีแต่เชียร์คนกรุงเทพไปเลือกสกลทีนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ก็มีการตามหานะเนี่ยถามหาคุณนกสินใจเป็นอย่างไรบ้างจ้าอยากจะสัมภาษณ์อย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยเชียร์คนกรุงเทพนะครับเพราะดีกว่านี้ได้เลือกสกลทีทำทันทีแล้วก็คนแห่เม้นคึกคักนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปคักคึกอยู่ที่ไหนครับท่าน แล้วก็พร้อมกันนั้นคู่ขนานมากับนายสุเทพนะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ไม่รู้อีแหลงผือครับท่าน หายไปเลยนะครับท่านผู้ชมต้องติดตามว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะมีการออกมาจากนายสุเทพอีกหรือเปล่านะเนี่ยรายการอะไรของมันนั่นก็เล่นอิดบีข้ามมันไปก่อนส่วนตอนนี้ต้องขอแสดงความยินดีอย่างไม่หยุดไม่ยั้งนะครับท่านผู้ชมกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ที่ได้เป็นว่าที่ผู้ว่าราชการกทมที่มีคะแนนมากที่สุดในประวัติการส่งผลให้บรรดาพวกประชาชนหลายภาคส่วนนั้นที่สนับสนุนเผด็จการนะครับท่านผู้ชมดิ้นเฮือกกันตามๆกันเลยวันก่อนดูสำนักงานข่าวสลิมนะเนี่ยกำลังจะดีใจนะเนี่ยพอเห็นคะแนนชัชชาติแล้วโอ้ยก็บอกว่าเปลี่ยนไปลุ้นสกดีกว่าพอสักพักทำไปทำมานะครับท่านผู้ชมเอาธงชาติมาโบกนะเนี่ยแล้วก็บอกว่าวอลเลย์บอลอะไรนี่ชนะก่อนที่จะมาเข้าข่าวชัชชาติตอนนั้นก็อาจจะทำให้กระกระสังเล็กน้อยถึงปานกลางแต่อันนี้อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็คุณฉันชายนะครับนายแพทย์ฉันชายทำบุญวันเกิดขอร่วมสร้างกทมเมืองที่น่าอยู่ เห็นต่างได้แต่อย่าตีกันนะครับท่านผู้ชมโดยคุณชัชชาตินั้นก็ได้ออกมาบอกในไม่กี่วันก่อนนะเนี่ยเฮ้ยต้องระวังไว้อย่างดีๆนะเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราแบ่งแยกอะไรกันประมาณนี้นั้นก็จะง่ายกับการปกครองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทหารก็จะตีกินไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามในขณะเดียวกันเว้ยเฮ้ยนึกถึงขึ้นมาได้ก็อีกแล้วนะครับที่ได้ออกบอกมาว่าเนี่ยชัชชาตินะเนี่ยเฮ้ยบังอาจมาไอ้นั้นลุงตู่ได้อย่างไรนะเนี่ยให้แน่ให้ลาออกมาอะไรวะเป็นนายกกับลุงตู่นะครับท่านผู้ชมแข่งนายกกับประยุทธ์โอ้ยไปหลุดปากเรียกลุงตู่ได้ไงว่าท่านประธานถามมีอะไรจ้าน้องหนู บอกไม่ใช่น้องหนูเฮ้ยอันนี้กูจะถอนคำพูดขอบคุณถามถอนคำไหนบอกลุงตู่เมื่อกี้ต้องรีบถอนอย่างเร็วไวครับท่านเพราะอะไรต้องรีบถอนเพราะประยุทธ์ชวนคนไทยดื่มนมให้มากขึ้นจะได้ฉลาด 87,000 เซลล์เว้ยไม่ใช่โอ้ยขออภัยมันอยู่ไกลนะครับท่านผู้ชมผมจะอ่านให้มันใกล้นะก็ยากเว้ยเฮ้ยก็ต้องน่าติดตามนะเนี่ยโดยไอเดียบรรเจิดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านบ้างก็บอกว่าฝังชิปนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ชิปยังอยู่หรือไม่ไม่แน่ใจก็เป็นที่ กูจะแหลงยังไงดีวะเนี่ยโดยประยุทธ์ชวนคนไทยทุกเพศทุกวัยหันมาดื่มนมให้มากขึ้นจะได้ฉลาดกันนะมึงกินปลาด้วยประยุทธ์ไอ้ไม่ใช่โอ้ชวนคนไทยมาดื่มนมให้มากขึ้นเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นโอ้อย่าไปอ่านเลยครับท่านถามทำไมไม่อ่านบอกข่าวแบบนี้นะเนี่ยอ้าปากไปก็เมื่อยก็ข้ามผ่านมาไปก่อนส่วนนายสุชาติชมกลิ่นครับท่านไม่รู้ว่าจะไปชมกลิ่นที่ไหนนะครับท่านผู้ชมมั่นใจคนยังรักประยุทธ์เยอะแล้วก็แซะชัชชาติหาเสียงอะไรไว้ต้องทำให้ได้ก็ไม่รู้ว่าพรรคไหนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมที่มันหาเสียงนะเนี่ยค่าแรงอะไรวะ420 กว่าบาทนะครับท่านผู้ชมบ้างก็ถามสี อะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็ไม่รู้ว่ามีนโยบายไหนสำเร็จบ้างนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยไม่ดูตัวเองเลยก็ยังคงมั่นใจคนรักประยุทธ์อีกเยอะคนไหนวะมันไม่บอกเว้ยเฮ้ยยินดีชัชชาตินั่งผู้ว่าขอให้ทำตามสัญญาที่หาเสียงไว้มองไม่ใช่แลนสไลด์เชื่อไม่กระทบเลือกตั้งใหญ่แต่ประมาทไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาจากนายสุชาติครับท่านรัฐมนตรีแรงงานนะครับในฐานะผอ.พลังประชารัฐอะไรวะเนี่ยผอ.อะไรของมันก็ช่างไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยสู่ยุคตกต่ำหรือไม่นั้นน่าจะใช่หรือน่าจะไม่ใช่ไม่รู้นั่นเนี่ยสำหรับพลังประชารัฐถามทำไมเหรอจ๊ะก็เพราะว่าการเลือกตั้งรอบนี้นะครับท่านผู้ชมได้สกเยอะอย่างสุดล้นถามกี่คนเนี่ยมันเยอะ20เหรอเหมือนเพื่อไทยใช่ไหมบอก20แต่ตัดเลข0ออกนะครับท่านผู้ชมเหลือ2ก็เป็นที่โอ้ทุเรศสิ้นดีอย่างอับปีเหลือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่านส่วนตอนนี้หมอเรวัตวิสุทธิเวชนะครับแห่งพรรคของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นักมือ ชะกันนะครับท่านผู้ชมที่พลเอกประยุทธ์นี้อาจจะโดนสอยได้ทุกเมื่อหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจโดยหมอเรวัตก็ได้เย้ยประยุทธ์นะเนี่ยรับความจริงไม่ได้หลังคนกรุงเทใจให้ฝ่ายประชาธิปไตยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีบรรดาสลิมลอดช่องบางคนนะเนี่ยได้ออกมาบอกว่าเนี่ย เราอาจจะต้องย้ายเมืองหลวงแล้วนะเนี่ยถามทำไมเหรอบอกว่าตอนนี้กรุงแตกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าอีเป็นอย่างไรไอ้บางคนก็บอกว่าเนี่ยชัชชาติจะเป็นผู้ว่าใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอดูนะถ้าเกิดเดอะมอลล์งามวงวานน้ำท่วมนั้นจะได้เห็นดีกันอะไรประมาณนี้เราก็นึกเอ๊ะงามวงวานนี่มันเขตนนทบุรีนะครับท่านผู้ชมอยู่ในพื้นที่นนทบุรีก็ไม่รู้อีแหลงผือครับท่านโดยก็ได้ระบุว่าหมอเรวัตเนี่ยบอกว่าคนกรุงแลนสไลด์ 1.3 ล้าน 1.3 ล้าน8นะครับท่านผู้ชมเทคะแนนเสียงให้ชัชชาติเป็นผู้ว่านี้แต่มาวันนี้ประยุทธ์ตอบคำถามนักข่าวอย่างมีอารมณ์ว่าไม่สะท้อนอะไรทั้งนั้นไม่เกี่ยวกับเรตติ้งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันครับท่านถ้าไม่เกี่ยวกับเรตติ้งรัฐบาลเนี่ยแล้วทำไมได้คะแนนเสียงเยอะเหลือเกินว่าเนี่ยสกได้ไป2ที่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีก็ต้อง let it be ข้ามผ่านไปก่อนส่วนตอนนี้นกสินจัยก็ยังคงไม่ปรากฏตัวนะครับท่านผู้ชมประชาชนบางกลุ่มนั้นแห่คิดถึงนกสินจัยอย่าง สินจัยกูเป็นนกหินใจซะแล้วยังไม่หยุดยั้งก็ let it be ข้ามมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยหุ้นของ BTS นั้นมีการร่วงนะครับท่านผู้ชมเล็กน้อยถึงปานกลางหรือจะมากนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเว้ยเฮ้ยเพราะไม่รู้ว่ามันร่วงขึ้นหรือร่วงลงโดยหุ้น BTS ร่วงสวนตลาดรับผลเลือกตั้งผู้ว่าหลังชัชชาติมีจุดยืนชัดปมต่อสัมปทานนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ร่วงสวนตลาดบวก 12.33 จุดเหตุกังวลชัชชาติตั้งเก้าอี้ผู้ว่ากดดันต่ออายุสัมปทานนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปว่าสัมปทานนี้จะได้หรือจะยังไงต่อนั้นต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมอีกทางด้านหนึ่งก็ตอนนี้กระแสของการเอื้อมประยุทธ์อะไรนั้นได้มุ่งหน้าสู่อย่างทะลุประหลอดแล้วครับท่านโดยถ้าเกิดอย่างนั้นนะเนี่ยก็ต้องชนะนะเว้ยเฮ้ยแล้วก็เอปรินาก็บอกว่าเนี่ยให้ชัชชาติลาออกมาแข่งกับลุงตู่ได้ไหมก็โดนประชาชนทั้งหลายแหละบอกเฮ้ยแน่ประยุทธ์ลาออกสิเว้ยเฮ้ยมาแข่งกับชัชชาติอะไรประมาณนี้ ก็จะได้หรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้มาที่ร้อยเอกธรรมนัสสักแป๊บเฮ้ยมีข่าวอะไรกันวะเนี่ยบิ๊กน้อยถามทำไมเป็นบิ๊กน้อยบิ๊กไม่เยอะครับท่านอ๋อพลเอกวิทย์นี่เองบิ๊กน้อยบิ๊กน้อยรับขัดแย้งกับธรรมนัสปมหนุนหรือไม่หนุนประยุทธ์เชื่อหากจริงใจยังคุยกันได้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านว่าธรรมนัสนั้นจะหนุนประยุทธ์หรือไม่หนุนประยุทธ์ไม่แน่ใจโดยหลายคนบอกให้อยู่ช่วยกันอย่าทิ้งพวกเราซึ่งผมฟังแล้วรู้สึกใจหายเลยต้องกลับมาคิดทบทวนใหม่ทิ้งพวกเขาไม่ได้ไปไหนก็ต้องไปด้วยกันและยืนยันจะดีที่สุดอะไรวะเนี่ยเพื่อบ้านเมืองนะครับท่านผู้ชมก็ว่ากันไปโดยไร้เงาธรรมนัสในการกินข้าวกับพรรคร่วมก็ข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์ข่าววันนี้นั้นมันมีแต่ข่าวของพลเอกประยุทธ์ครับท่านผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรพยายามจะสรรหานะเนี่ยก็ไปเจอประยุทธ์นะให้ประชาชนดื่มนมอย่างงุ้นอย่างนี้มันนี่มันมาอีกแล้วโดยประยุทธ์อีกแล้วชี้เปลี่ยนผู้ว่ากทมคนใหม่ไม่เป็นอุปสรรคต่อสัมปทานรถไฟฟ้า ก็ อันนี้ฟาดแรงไอติมชี้ผลเลือกตั้งกทมบ่งชัดประชาชนเอื้อมรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะเอื้อมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็มาจากไอติมนะเนี่ยโดยอาจจะสะท้อนว่าคนเบื่อประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมเลือกตั้งกทมเลยเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ยินดีกับชัชชาติเว้ยเฮ้ยนายชัยวุฒินะครับท่านผู้ชมโดยแต่ก่อนคุณชัชชาตินั้นก็ชื่อชัยวุฒินะครับท่านถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยก่อนที่จะมีการเปลี่ยนชื่อโดยยินดีชัชชาติเว้ยเฮ้ยเชื่อถ้าสังกัดพรรคเนี่ยคะแนนคงไม่มากยังย้ำมหาดไทยคุมผู้ว่านะครับท่านผู้ชมก็มาจากนายชัยวุฒิธรรมาคณานุสรณ์รัฐมนตรีDS ครับท่านโดยระบุยินดีกับชัชชาติเว้ยเฮ้ยแจงถ้าสังกัดพรรคคงได้คะแนนไม่มากพร้อมสนับสนุนอะไรก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมแต่อะไรวะพรรคเพื่อไทยเนี่ยส่งสกนะเนี่ยได้ตั้ง19-20 ที่นั่งเว้ยเฮ้ยพลังประชารัฐก็สุดล้นนะครับท่านผู้ชมเยอะสุดตีนกันเลยทีเดียว2ที่นั่งฟานข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนนายธนกรก็ได้ออกมาบอกว่านะเนี่ยผลเลือกตั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ คะแนนนิยมรัฐบาลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีกับพวกนี้ส่วนนายเสรีนั้นก็ได้แถลงไปแล้วครับท่านขอบคุณเอสุชัชวีนะเนี่ยทำให้สลิ่มกอบกู้หน้าได้ส่วนตอนนี้มาที่นางรสนานะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ระแวงว่าเนี่ยไม่เลือกเราอะไรใครมาแน่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมประชาชนหลายภาคส่วนก็บอกว่ารสนาออกมาแบบนี้นั่นดีนะเนี่ยถามดีตรงไหนดีให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้ยังไม่ทันเข้าได้เป็นผู้ว่าเลยรสนาบอกชัดชาติอย่าลืมสัญญาที่เคยพูดไว้เรื่องไม่ต่อสัมปทานรถไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม ก็ เป็นอดีตสวครับท่านซึ่งตอนนั้นได้คะแนนเสียงไป 7-8 แสนมึงแต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ได้มาแค่ 70,000 นะครับท่านผู้ชมก็สะท้อนอะไรได้หลายหลายอย่างครับท่านว่าการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มขึ้นมาแล้วนะเนี่ยก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมไม่รู้จะทำอย่างไรดีส่วนอะไรกันอีกวะเนี่ยโอ้ สัมภาษณ์พิเศษนายวรงค์เว้ยเฮ้ยชี้ชัชชาติชนะเพราะกองเชียร์เบิดรัฐบาลไม่เชื่อว่าตัดขาดทักษิณนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเว้ยเฮ้ยโดยหมอวรงค์นี่ก็ออกมาพูดไม่หยุดไม่หย่อนนะเนี่ยพลเอกประยุทธ์อย่ายอมนะไอ้ไม่ใช่พลเอกประวิตรอย่าไปยอมนะโดยวรงค์ได้ออกมาบอกนะเนี่ยลุงตู่ต้องเลิกเกรงใจลุงป้อมนะเนี่ยไม่งั้นประชาชนจะสิ้นศรัทธาอะไรประมาณนี้นะเนี่ยโดยพลเอกประวิตรจะยอมหรือจะยอมแล้วแต่ครับท่านก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะครับท่านผู้ชมหรือจะเกี่ยวกันนั้นก็ช่างมันไปก่อน เอาเจออีกแล้วถามว่าเจออะไรบอกเจอนายยาสีฟันครับท่านโดยมาแล้วจ้าเทพไทยประกาศชัชชาติพวกเดียวกันเพราะชอบใส่รองเท้าสองสี มีผู้ว่าบ้าเป็นเพื่อนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อว่ากับนายเทพไทยนี้ก็ได้มีการออกมาบอกนะเนี่ยโดยแต่ก่อน ผมใส่รองเท้าสีไม่เหมือนกันเนี่ยไปปราศัยที่ไหนผมก็หาว่าเอ๊ะเต็มหรือเปล่าอะไรประมาณนี้โดยสาเหตุที่ผมต้องใส่แบบนี้นั้นเพราะว่าตอนไปเข้าวัดเนี่ยถ้าเกิดใส่รองเท้าสีเดียวกันอาจจะหายได้แต่หายที่ว่านี่รองเท้านะครับไม่ใช่ว่าชิปนั้นยังไม่รู้ว่าจะหายหรือว่าจะอยู่ก็คนที่จะมาลักขโมยรองเท้านั้นก็จะขโมยไม่ได้เพราะเหตุว่าหาคู่ที่2ไม่เจอที่สีเหมือนกันก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีเพื่อนใส่รองเท้าสองสีอยู่คนหนึ่งคือนายกนกเว้ยเฮ้ยรัฐวงศ์สกุลช่วงมีการเป่านกหวีดกปปส.ก็จะเห็นนายกนกเนี่ยใส่รองเท้าสองสีอยู่บ่อยครั้งแต่ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วเพราะไม่เห็นคุณกนกใส่รองเท้าสองสีเหมือนเมื่อก่อนอันนี้ใส่รองเท้านะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมาเดี๋ยวท่านจะเข้าใจผิดก็ let it be ข้ามมันไปก่อนส่วนวันนี้ก็เป็นวันครบรอบอายุเท่าไหร่แล้ววะเดี๋ยว56 ปีนะครับท่านผู้ชมของทั้งดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็นายแพทย์ฉันชายนั้นก็ต้องขอแสดงความ อะไรวะขอให้มีความสุขมาณที่นี้อย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวโดยคุณชัชชาติก็ได้บอกว่าเนี่ยวันแก่ก็คือวันเกิดนะผ่านไปอีก1 ปีให้ประชาชนทั้งหลายนั้นดูแลตัวเองเพราะว่าจะได้มีวันแบบนี้ไปอีกหลายๆปีนะครับท่านผู้ชมวันเกิดวันแก่นี้ก็ let it be ว่ากันไปครับท่านส่วนตอนนี้อะไรวะเดี๋ยว ละสำหนักไว้เฮ้ยโดยแจ้งเข้ามาเมื่อ1 ชั่วโมงก่อนด่วนที่สุดเนี่ยสทละสำหนักพรรคอะไรวะเศรษฐกิจไทยหรือเปล่าไม่รู้ละสำหนัก15กรรมการบริหารลาออกล้างไพ่ในพรรคนะครับท่านผู้ชมโดยพรรคเศรษฐกิจไทยละสำไว้เฮ้ยกวนธรรมนัสนำทีม15กรรมการบริหารยื่นลาออกล้างไพ่ใหม่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีรวม15คนยื่นลาออกต่อกกต.ยุติขัดแย้งในพรรคพร้อมประชุมรับปรับโครงสร้างใหม่ภายใน 45 วันหลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวของบิ๊กน้อยเนี่ยไม่พอใจธรรมนัสปมไม่เอาประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองสถานการณ์ต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยเศรษฐกิจไทยล้าวหนักแล้วครับท่านอะไรวะเนี่ยวิทย์หัสดินนะครับท่านผู้ชมขบเหลี่ยมธรรมนัสปมไม่ลงตัวหนุนไม่หนุนประยุทธ์ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโดยอันนี้ข่าวนี้เพิ่งเห็นมาเมื่อช่วงคู่ช่วยยามนี้ครับท่านเพราะว่ามีการเพิ่งแจ้งเรียนบอกแถลงออกมานะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามสถานการณ์บ้านเมืองด้วยครับท่านผู้ฟังที่เคารพก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม